เดินเข้ามาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นการเป็นงานนะ มันยุ่งกับกันผากค่ะเดี๋ยวมาสิ เดี๋ยว
มาแก้ระยงระยางเร็ว
เอา
ยุงกัด
วันนี้เรามายืมรถแม่เพียรนะคะ ไปขนของนะคะ FC เพราะคันเดียวไม่พอ
มันที่บ้านฝน
มันมีของที่มันเป็นของใหญ่ของสูงด้วยมันเลยต้องใช้แบบมีราวจะไม่ร่วงค่ะแม่มา อ่ะเดี๋ยว
แก้ยังไงล่ะแม่
เอามานี่เอาเอกสารมาจะไปขึ้นรถเนี่ย มา ตาขึ้นรถไหม ยุงกันนะผาก
ยังไอศกรีม
บอยุงกันนะผากเต้นใส่ไปโรงเรียนเหรอ
โรงเรียน
เออเนาะลืม
เดินไปโรงเรียนเหรอ
ใช่ค่ะ จะได้ไปโรงเรียนแล้วค่ะ นี่เป็นรถพี่อุ้มนะคะรถพี่อุ้มจะไปบึงหงหลงอีกแล้ว
น่าเสีย น่าเสียหน่อยได้ไหม
นี่ถือหน่อยได้ไหม ตอนนี้แม่ไม่มีมือถือแล้วค่ะ เต็มหมดแล้ว ให้พ่อ
อยากขับรถด้วยเหมือนกันนะอยากขับรถเลยตุ๊กตา
ให้พ่อแกะ สายระยุระยางออกก่อน แกะผ้าใบออกก่อนดู แม่เพี้ยนเอาคืนรถเลยป่ะเนี่ย
ก็เลยเหรอ
เอกสารเนี่ย
เอามาขึ้นรถ
จ้า
เดี๋ยวแม่
อ๋อติดพรบ
พรบให้เดี๋ยวตำรวจสกี้เจอ
ชน
เดี๋ยวมี
เดี๋ยวสิตอบบ่ได้
อย่า เล่นลูกอย่าเล่นประตูลูก
หนึ่งโล
ก็ขอบคุณแม่เพียรมากๆนะคะที่ให้ยืมรถเนาะนะคะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดสปอร์ตได้เข้ามายืมรถเนี่ยบ่ธรรมดาเด้
บ่ได้มีผู้ใดให้ยืมง่ายเลย
ทำดาทำดา
ไม่ธรรมดาใช่ไหมมุกตา
ใช่
ขนาดยืมรถพ่อยังยืมยากเลย
อ้าวคุณโรจะขึ้นทำไมอ่ะ
ก็ธรรมดานะคะพ่อเพิ่นก็มีเมียใหม่แล้วเนาะ
ธรรมดาทำไม
เอ็ดอย่างเพิ่นก็ต้องเกรงใจภรรยาเพิ่นนะคะ
ทำดารถที่สี่ได้ อยากเอาสีส้มไม่เอาสีส้ม
ยันรถเพิ่นบ่ปลอดภัย
แม่เพิ่นก็มี เนาะ
ไข่ครับตาบ่ดี
โอ้
เรียนรู้ถูกเด้อบอก
ในยูทูบเด้อเดี๋ยวสิก็บ่ได้ให้ผู้ใดแซงนะเนี่ย นะคะเดี๋ยวเราจะถอยรถออกแล้วนะคะ FC
อ๋อนี่กุญแจรถบ่เนี่ย
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้วนะคะ FC นะคะ
คุณนอนอะไร
ขับโดยดีเดย์นะคะ ถึงไหมเนี่ยถึงนะต้องถึงนะคะ
ไม่ถึงหรอก
ต้องไวแน่นอนเลยครับต้องไวแน่นอน
แถวๆนี้แหละ
ทำไม ไปอะไร อะไรคือไป
ต้องไวแน่นอนอ่ะ
อะไรล่ะไปแน่นอน
คุณทำไม
ไปต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาจากสี่แยกวุ่นวายแล้วนะคะ สี่แยกวุ่นวายสี่แยกวุ่นวาย คนก็อย่าวุ่นวาย ไปแล้วค่ะ น้องมุกตาจะไปขนของ โอ้ไอเนี่ย สวยจัง ขนของกลับบึงคงหลงใช่ไหมลูก ทำไมหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณแม่เพียรนะคะที่ให้ยืมรถพี่อุ้มเนาะนะคะขอให้แม่เพียรกับพี่อุ้มนะคะได้บุญเยอะๆนะคะที่ช่วยน้องมุกตาทุกๆครั้งนะคะ
ไปโรงเรียน
พี่เติ้ลโรงเรียนใช่พี่เติ้ลโรงเรียน
อาจจะสิไปใส่ยาย
ไม่เลย อะไรยาย ได้อะไร
ได้ อย่าติงอย่าติงลูก อย่ากระดุกกระดิกได้ไหม ไปเลี้ยวไปเลย ไปเลยไปเลย พี่เดก็ขับเป็นนะขี่แต่นางขับเป็นขับไม่เป็นนะคะแสดงนะนางแสดง
เอาเก็บมา
ไป เราไปต่อเลย เป้าหมายคือบ้านนอกดาว
อะไรน้ำตาอะไร ไม่เหมือนกัน ใครกับเดิน
มาเลย ตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้แล้วค่ะพี่
สอง
จะถึง นาคราชแล้ว เราจริงจังมาก โอ้นะคะ FC ก็ตอนนี้ขนหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ขอนอนนี่กับพี่ทานแล้วนะคะ พี่ทานให้นะคะ พี่ทานบอกว่าน้องอยู่นี่ก็เหงาค่ะเป็นเหงาหงอยๆนะคะน่าจะคิดถึงจอยฟอนกับเปาๆอันนี้ จะไปกับแม่ไหมลูก ไปอยู่เมืองกะหลงกับแม่ไหมลูกก็ด่า นะ แม่ไปน้ำอยู่แม่บ่ทิ้งดอกแม่ฮักอยู่ ได้บ่ นะคะก็มีคันนึงนะคะคือคันนี้นะคะ ที่ ขนไปบึงโขงหลงด้วยกันนะคะ รถน้ำมาขนช่วยอีกวันนี้นะคะเพราะเมื่อวานมาก็ ขนต้นไม้ไปเกือบหมดแล้วค่ะต้นไม้เหลือไม่เยอะนะคะ FC ว่างนะคะตอนนี้บ้านเริ่มโล่งแล้วนะคะ ต้นไม้เราเอาไปหมดแล้วนะคะ เกือบหมดเหลือนิดนึงเนาะนะคะ วันนี้ก็น่าจะขนกันอีกคนละ3รอบนะคะไปยืมรถแม่เพียรมาค่ะนะคะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะนะคะที่แม่เพียร ให้ความอุปการะเนาะนะคะให้เรายืมรถในครั้งนี้นะคะ เป็นอย่าง ไปน้ำยูให้ไปน้ำยู คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะเราต้องรีบขนของเนาะนะคะอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ FC นะคะยังไงก็ฝาก FC ชมคลิปย้อนหลังให้น้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ แล้วค่อยพบกันคลิปต่อไปจ้าขอบพระคุณค่ะ